อันแม่ชื่อว่าหยังจ้ะ
ชื่อแม่น้อยค่ะ
แม่น้อย แม่น้อย มื้อนั้นกินกาแฟ อันครูติ่งไปจักซองจ้ะก่อแม่
กินมื้อนึง พอดีแม่ได้กินสองซองสามซองแล้วแม่ได้กิน
จ้ะ แล้วแม่เป็นจั่งใดอาการ
สี่ซอง แม่ก็รู้สึกว่าน้ำตาไหลคือตะบอกน่ะ
โอ้ น้ำตาแม่ซึมออก จ้ะ
ซึมออก เดี๋ยวนี้ตาข้างนี้ล่ะมันเป็นดู มันเป็น
โอ้
ตานี้บ่ค่อยเป็นดอก แต่ว่ามันก็ออกนำกันนั่นล่ะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แต่หามัน แม่ก็ว่าดีใจอยู่
จ้ะ
แม่เป็นเบาหวานเนาะ
โอ้ แม่เบาหวานนำ
จ้ะ
โอ้
อันเหี่ยวน้อยเดี๋ยวนี้
โอ้ เหี่ยวน้อย
จ้ะ แต่ธรรมดาแม่สิลุกขึ้นละสองเทื่อสามเทื่อ
โอ้ย เป็นบุญแม่ หนูขนลุก
จ้ะ
จ้ะ แม่ แม่เว้าไปเลยบัดนี้ อาการแม่ดี
แม่ก็เลยว่า อ๋อ แม่ก็สังเกตอยู่ แม่ก็ว่า เอ้า ก็คือลุกเหี่ยวเทื่อเดียวก็แกล้งเลยจังซี้แหมแม่ก็ได้ลุกเลยจังซี้
โอ้
เอ้า ทุกเทื่อสามเทื่อ
โอ้ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ตั้งตี 4 ตี 5 เนาะ
โอ้ จ้ะ จ้ะ
แล้วก็คิดว่า เออ คือจั่งสิไข้อยู่ติ แม่ก็
หนูก็บอกว่าน้ำตาแม่สิออกแม่นบ่คันถืก
จ้ะ
แม่ก็น้ำตาไหลอีหลี
แม่น
โอ้ย นี่ล่ะคนมีบุญแม่ได้กินกาแฟหนู
สาธุ
สาธุ โอ้ย หนูขนลุกแม่ เอาส่ำนี้เนาะแม่ ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ
แม่มดออนไลน์ มีความสุขในการส่งสุขภาพสิล่ะแม่ จ้ะ เนาะแม่เนาะ ค่ะ จ้ะ ตามหากันจนเจอ
อันแม่ก็ยังว่าลูกชายแม่ลูกมาแม่สิ
จ้ะ